ในที่สุดก็รู้ตัวคนบงการสั่งให้นายได้มาเชื่อมจิตแล้ว สุดช็อกไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็น5คนนี้ที่วางแผนมาอย่างดี แถมหลักฐานชัดหนีไม่หลุดแน่ ถึงจะแถไปยังไงประชาชนก็ไม่เชื่ออยู่ดี กลลวงโลกได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นระบบ แถมทำเป็นกระบวนการมีคนกำกับอย่างชัดเจนเลยนะ เอานายไนมาอุปโลกหากินกับความเชื่อของคนสงสารคนที่โดนหลอกให้เสียเงินไปเข้าคอร์สเชื่อมจิต แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนไปเชื่ออะไรแบบนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่ไม่เชื่อพระธรรมไม่เชื่อคำสอนแต่ไปเชื่อการเชื่อมจิต เหมือนกับคนทำขนมขายต้องโปรโมทสุดฤทธิ์เพื่อให้คนมาซื้อ ใครจะซื้อก็ซื้อใครไม่ซื้อก็แค่เดินผ่านไป ที่จริงสำนักงานพุทธต้องออกโรงเป็นเจ้าภาพจัดการเรื่องนี้ก่อนมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและประชาชน เปรียบเทียบกับการวิ่งมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและประชาชนกำลังวิ่งจะเข้าเส้นชัย แต่สำนักงานพุทธยังอยู่ที่จุดสตาร์อยู่เลยที่นี้ประเทศไทย เราประชาชนขอปรบมือให้ทนายอนันต์ชัยคุณหนุ่มและคนอื่นๆ ขอบคุณทุกคนที่ออกมาช่วยกันปกป้องศาสนาพุทธ เชื่อมจิตไม่มีผลกับประชาชนราคาน้ำมันข้าวสารน้ำตาลต่างหากที่ของจริง คนที่อยากจะฝึกปฏิบัติธรรมมาแค่คิดก็เป็นบุญแล้ว แต่อย่าหลงงมงายให้ใครมาหลอกลวงได้ง่ายๆเสียทั้งเวลาและความตั้งใจรวมถึงเงินทอง และหลักง่ายๆ พระพุทธองค์ทรงเน้นสอนให้รู้จักและหนทางดับทุกข์ด้วยความเพียรของเราเอง และดับที่ตัวเราเองไม่มีใครมาช่วยดับได้ และไม่หลงในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพราะไม่ได้ช่วยในการดับทุกข์ เดี๋ยวนี้พุทธศาสนาสนับสนุนให้มีการสร้างสถานที่มีรูปปั้นพญานาคอื่นๆตามป่าเขา เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยเพราะบางที่เป็นการทำลายป่าไม้ คนฉวยโอกาสกับความงมงายของผู้คนมันจะแสดงอภินิหารต่างๆออกมาให้เห็นเรื่อยๆปัญหาคือมีคนเชื่อมันนี่แหละ หากมีและได้อ่านพระไตรปิฎกจริง ก็ควรนำพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกมานะไม่ใช่อ้างจ้างนักวิชาการ ที่จริงก็นำของนักวิชาการมาบิดเบือนด้วยซ้ำ นายไนท์กำลังบิดเบือนพระพุทธศาสนาบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้า เราประชาชนทั้งประเทศคิดว่าได้รับกรรมชาตินี้แน่นอน คนบงการเป็นคนใกล้ตัวหากินกับนายไนท์เอานายไนท์มาอ้าง ไม่มีความน่าเชื่อถือใดๆเลยไม่มีกฎระเบียนเชื่อกันไปได้งมงายลวงโลกไปเรื่อย ควรพอได้แล้วอย่าเอาความเชื่อแบบผิดๆไปสอนคนที่ขาดสติ ตื่นใช้สติปัญญาให้มากอย่าหากินง่ายๆสบายเกินไป นายไนท์ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้เมื่อไม่ได้ดั่งใจก็จะโวยวาย ต่อไปคงอาการหนักกว่านี้เพราะหลงผิดคิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษ และคนที่เป็นต้นเหตุทั้งหมดเมื่อนายไนท์ใหญ่ขึ้นจะเป็นแบบไหนนะ คนที่ไปหลงเชื่อที่งมงายศรัทธาทั้งหลายไม่คิดวิเคราะห์บ้างหรือเสียเงินทั้งเวลา หาหนังสือมาอ่านบางนะเลอะเทอะศาสนาก็ได้บอกอยู่ว่า มนุษย์ทุกคนมีแค่เกิดแก่เจ็บและจากไป พระพุทธเจ้าแท้จริงจะต้องสร้างความดีเพื่อปวงชนได้เดินรอยตาม ส่วนบางคนเอามาหาประโยชน์จากคนเป็นทุกข์อย่าลืมว่าพระเจ้าตัวเป็นๆไม่ได้อยู่ในความเป็นจริง มีแต่หนังสือมาตัดสินไม่ได้เลยเอามาเอบอ้างหากิน แต่สิ่งที่ตัดสินได้คือหลักคำสอนทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ตอนศาสนาสิทธัตถะจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยเที่ยวบอกใคร ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านยังต้องสอ ปรึกษาเล่าเรียนเที่ยวหาอาจารย์ดีๆอยู่หลายท่าน คนที่กราบไหว้นายในอย่างมง่าย ขนาดพระอรหันต์ยังต้องฝึกฝนหลายพรรษานายในแบบนี้คือคนเลี้ยงแกะ ถ้าไม่มีในพระไตรปิฎกแต่ยังบอกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดถูกต้องกว่าในพระไตรปิฎกเลย ชาตินี้ทั้งชาติสาวกก็คงว่านายในถูกเพราะสิ่งที่พูดคือเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ยอมใช้มาตรฐานเดียวกับคนอื่นเลย เราประชาชนทั้งประเทศขอถามนายไนซ์ถ้าเป็นคนที่พระพุทธเจ้าสั่งให้ลงมาเกิด ตามคำบัญชาเจ้าเทพกวนอิมในสวรรค์ เจ้าเทพกวนอิมเป็นใหญ่เหนือกว่าใครในสวรรค์เหรอ ทำไมเจ้าเทพกวนอิมไม่ลงมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ ช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากเวียนว่ายตายเกิดล่ะ แล้วพระอรหันต์สาวกลุ่มอื่นๆ เจ้าเทพกวนอิมไม่บัญชาให้ลงมาสร้างบารมีเหรอ ดับขันเข้านิพพานนานแล้ว น่าจะหมดบุญบารมีแล้ว ช่วยตอบหน่อยนายไนซ์ถ้าปล่อยให้คนทำหลงผิดคิดอะไรออกมาแปลกๆแบบนี้อีก ถ้าให้ทำแบบนี้ต่อไปศาสนาคงเสื่อมเสียไปเรื่อยๆเหมือนน้ำซึมบ่อทราย เชื่อมจิตได้ก็ว่าแปลกแล้ว แต่ยังมีคนไปเชื่อนี่สิแปลกใหญ่เลย สงสัยจะไม่อยากเสียเงินซื้อโทรศัพท์มั้งคงจะเชื่อมจิตคุยกันแล้วและต่อไป ลักษณะเหมือนการแสดงละครเวทีของกลุ่มกิจกรรมนักศึกษาจะเนนอกกิจกรรมไม่เน้นความรู้ พุทธศาสนาแห่งเหตุและผลทำไมคนไร้เหตุและผลถึงเยอะจัง ทุกวันนี้มีคนที่ศรัทธาพุทธแท้จริงแบบถูกหลักกันเท่าไหร่ นี่แค่กลุ่มที่เป็นข่าวไหนจะกลุ่มอื่นๆ ที่ผุดมาก่อนหน้ามีข่าวก็เงียบแล้วกลับมาใหม่ คนหลอกหากินกับผ้าเหลืองเยอะไปหมด คนที่มีบุญมาเกิดเขาไม่มาทำตัวแบบนี้กันหรอกสงสารคนที่หลงเชื่อ ตอนนี้ถ้าไม่มีหน่วยงานไหน ไม่ทำงานก็ควรยุบไปเลยให้คนอื่นเขาทำแทน สำนักพุทธก็ยุบไปเถอะเสียเงินงบประมาณมันไม่คุ้มให้ประชาชนกับทนายช่วยกันตรวจสอบดีกว่า ตั้งมาให้เป็นภาระเปลืองเงินภาษีประชาชนควรยุบได้แล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย หลักฐานเต็มตาคนทั้งประเทศไปแล้ว ไม่ต้องขึ้นศาลก็ได้นะท่านทนายหลักฐานเต็มสองตาขนาดนี้จัดหนักเลย